สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิพาพ่อใหญ่ปรากฏเนาะมาเสกต้นไม้ที่ว่ามันบ่มีไม้ค้ำเนาะ พอดีว่าช่วงนี้ ผู้จัดการเพิ่นมีงบเนาะบอกมา เอาเบิด นี่เนาะให้เพิ่นเช็คว่ามันสิมีจักต้น ทั้งหมดของโครงการเลยแล้วก็ พี่ๆเพิ่นสิให้เฮามาค้ำต้นไม้ต่อเอาจะเบิดนับจนเบิด เอาเบิ่ง มันสิมีจักต้นเอาเบิ่ง ไป สิมีจักต้น นี่เนาะต้นไม้ ต้นไม้มึงเอาเบิ่ง อ๋อ จักต้น เออเอา เอาเบิ่ง แล้วมันสิมีจักต้นมัน เดี๋ยวให้เพิ่นเช็คเนาะว่ามันสิมีจักต้นกันแน่ ข้ามข้ามนี่ เออ ตัวนั้นบ่บ่บ่เอา บ่ดอก ไป มีตัวใดคำตัวใดบ่คำนะ เฮาสิเอามัน หลักๆนี่ก็คือแบบเกาะกลางเลยนี่เอาได้นี่ นับแล้วบ่นี่ ไปมื้อนี้ว่าเพิ่นสิจำได้หรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละอัน หน้างานของเฮามื้อนี้ กับพ่อใหญ่เพิ่นพากันปั่นจักรยานมาเช็คเบิ่งต้นไม้ เอาเบิ่ง นี่หนึ่งต้นเลย มา แต่เฮานี่ฮู้แล้วเนาะแต่พ่อใหญ่ปรากฏนี่สิบ่ฮู้ว่าทั้งหมดใน ต้นไม้ที่อยู่ในโครงการนี้มีจักต้น ไป ข้างนี้นับแล้วบ่ข้างนี้ นี่ต้นหนึ่งนี่นี่ ข้างนี้นับแล้วบ่ข้างซอยนี่ เออ เอาดีๆได้เจ้า ไป หน้างานของพ่อใหญ่เพิ่นมื้อนี้หลังจากหัวหน้ามาตรวจงานเนาะ งานของเฮาก็พอดีแบบมาหวดเลย ยาย เดี๋ยวไปตรวจงานก่อน ยังไม่ได้ช่วยนะ
ร่วงน้อยบอกด้วยนะก็ร่วงเยอะบอก
ยังไม่ได้ช่วยเด้อเขาไปตรวจงานก่อนตัวนี้เขาแจ้งมาแล้วนี่
เต็มเลย
เออ เอาเอาเท่าที่เอาได้ไม่มีปัญหาอันนี้ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะงานกวดนี่เขาบอกมาไม่มีปัญหาแล้วจะมีปัญหาก็คือนี่ ใบไม้นี่นี่ เขาให้กวาดออกแล้วก็ตามซอยกับรถ ยายมีเวลาก็ถอนไม่มีเวลาก็เดี๋ยวพวกผมถอน
อะไรตามซอย ยาก
เออ
ก็ถอนอยู่
ถ้ามีเวลา
ใช่วันนี้ก็ถอนอยู่
ค่อยๆถอนไปตอนนี้งานเข้าเลยนี่ประมาณห้าหกอย่างนี่
ซอยจากรถมันเยอะอยู่มันถอนไม่ค่อยออก
เขาเพิ่งเพิ่งแจ้งมานี่ก็เลยต้องพากันมาตรวจงานอีก ไปบัดนี้ บอกยายแล้วเนาะ เบิ่งว่าพ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นสิจับได้หรือบ่ บ่ต้องนับหลายเนาะถ้าเป็นข่อยผู้ฮู้เนาะ อันนี้ เกาะกลางนี่ล็อกหนึ่งจะมีอยู่สิบต้น แล้วก็ ประมาณเจ็ดล็อกเนาะเจ็ดล็อกก็เจ็ดสิบต้นเฉพาะเกาะกลางเนาะบ่ต้องปั่นให้ยากเพิ่นพ่อใหญ่ปรากฏปั่นไป <laughs> ส่วนเฮาก็สิแวะนับต้นไม้ที่อยู่ในสวนกันเลย พอดีว่าใน ซอยกับรถนี่ เฮาก็ฮู้แล้วเกาะกลางเฮาก็ฮู้แล้วเนาะ มีแค่ เจ็ดล็อก นี่ที่เฮามาสวนกันเลยพ่อใหญ่เพิ่นไปเลยได้บ่ได้ฮู้เด้ เฮาก็สิมานับอยู่ในนี้ นับไปเลย <laughs> เพิ่นบ่ฮู้เนาะโอ้ก็นับเบิ่งว่าล็อกหนึ่งมีจักต้นล็อกละสิบต้นมันมีจักล็อกก็เจ็ดล็อกก็เจ็ดสิบต้นพ่อใหญ่พุ่นไปแล้ว ปั่นไปเลยเนาะบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมานับต้นไม้ที่อยู่ใน สวนต่อเนาะพอดีว่า มีหัวหน้ามาตรวจเขาบอกว่า ต้นไม้ที่อยู่ในโครงการบ่มีไม้ค้ำจากต้นเลยแล้วก็ ผู้จัดการก็เลยบอกว่าให้เฮามานับแล้วก็สิวาง งบมานะ ว่าทั้งหมดนี่มันใช้งบเท่าใดแล้วก็สิจ้างเฒ่าแก่มา ค้ำยันต้นไม้ต่อ หญ้า แล้วก็ตาแตงเนาะหน้างานของข่อยกับอันพ่อใหญ่ปรากฏผ่านพี่ๆเขาบอกว่าผ่านชมเชยอันนี้คือชมเชยเลย ชมเชยเลยแบบทำงานดี ก็ขอขอบคุณพี่ๆผู้จัดการเพิ่นเด้อ เฮาเฮ็ดงานมาเมื่อยๆพ่อแม่พี่น้องพอมาเจอแบบนี้เนาะเฮาก็รู้สึก แบบดีใจอะนะที่หน้างานของเฮาผ่าน อันที่บ่ผ่านก็คือนี่เนาะพี่ๆเพิ่นบอกว่า ถ้ามีเวลาถ้ามีต้นไม้ ก็เก็บมาปลูกแทนได้แหน่แทนได้บ่นี่เนาะ พี่ๆเพิ่นบอกเนาะ เฮาก็เลยสิหาวิธีปลูกให้มันงามให้มันเต็ม เพราะว่ามันบ่ มันบ่ค่อยงาม ต้นเก่ามันบ่งามเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิปลูกต้นใหม่กัน ถ้ามีเฮาก็สิเอาต้นกระดุมทองมาปลูกนี่ พี่ๆพี่ๆเพิ่นมาตรวจพี่ๆเพิ่นบอกว่าเอาต้นนี้เนาะ เอาต้นนี้มาปลูกแทนได้บ่นี่แทนพวกพื้นที่ว่างๆนี่ เดี๋ยวเฮาก็สิ เอาต้นนี้มาปลูกแล้วเนาะ สิถอนพวกนี้ทิ่มเบิดให้มันงามๆพี่เราบอก ที่เหลือหน้างานของเฮาผ่านเบิดโอเคเนาะชมเชยพี่เขาบอกเฮาก็ดีใจกับพ่อใหญ่ปรากฏ เฮ็ดงานมาก็อยากฮู้แบบนี้แหล้วเนาะคำตอบที่พี่ๆ ผู้จัดการเพิ่นแล้วก็หัวหน้าผู้จัดการเนาะมาตรวจงาน เป็นจังได นี่เนาะเพิ่นไปนับจิแหละ เจ้าไปนับเขาเบิ่งแค่นี้กับอันนี้แล้วล็อกละสิบต้นจักล็อกมีเจ็ดล็อกก็เจ็ดสิบต้นปั่นจักรยานให้เมื่อย โอ้ เป็นจังได
จะได้เก้าสิบ
ก็เอาโทษทางล่างหันอันนั้นอยู่แล้วตัวนี้บ่ต้องอันนี้อยู่แล้วฮู้ๆอยู่แล้วล็อกละสิบต้น แล้วก็มานับอันนี้พวกในสวนมันมีจักต้นเอาเบิ่ง
แล้วเจ้าหูแล้ว
ฮะ
มาก่อน
เออนี่แหละเขาวางแพะวางให้เจ้านี่เพื่อจะได้ฮู้นะเบิ่ง จะต้องนับเช็ค อืม
เก้าสิบ
<laughs> มูลโครงการเก้าสิบบ่
ในสวนบ่ได้นับ
เออในสวนนี่นับอันนี้ต้นนั้นฮู้แล้วเก้าสิบเอาเบิ่ง
นับ บ่ได้นับนะในฮู้จักในซอยนี่มันมีแต่สิบต้นสิบต้น
บ่ เดี๋ยวข้อยสินับให้นี่
ต้นในซอยครับรถมีแต่เก้าต้น
ต้นไทรนี่บ่ได้อันนี้แต่ว่าเนาะต้องใส่กันเนาะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามถ้าถ้าเป็นในสวนนี่ส่วนหลายข่อยสิจำบ่ได้เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สาวสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกแล้วเนาะ สิบหกแล้วเฉพาะนี่ในสวนยังบ่ทันแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปนับต่อ สิบหกแล้วก็ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบห้าต้น ทั้งหมดในสวนนี่ก็จะมีอยู่ประมาณสามสิบห้าต้นนะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาทำพ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นเนาะ <laughs> เพิ่นนับที่ถือจากต้นเอาเบิ่งมื้อนี้ หน้างานของเฮานี่แหละหลังจากหัวหน้าใหญ่มาตรวจงาน ทั้งหัวหน้าใหญ่ทั้งผู้จัดการ จักต้นเนาะนี่ เจ้านับจักต้นฮะ สามสิบสองคนนับสามสิบห้าจะขึ้นนับสามสิบสองมัน
หาตัวใด
เอาแล้ว
นับบ่ต้นไทร
นับเบิดแล้วจะว่าให้นับเขาก็นับจนเบิดได้นี่เอาเบิ่ง อ้าว
ทำจะได้ต้นให้
บ่บ่ได้แล้วมันก็ต้องมีแผนคำเบิดเลยเนาะ สามสิบห้าต้นทั้งหมดที่อยู่ในสวน นี่แหละแผนของพญาปรากฏมื้อนี้ แค่นับต้นไม้ก็บ่ถือแล้วเนาะพญาเนาะ เอาพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกครับมามื้อแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม